สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ 31 กรกฎาคม 2568 วันนี้แสดงความยินดีด้วยครับ โอนแล้วครับเงินค่าตัดอ้อยสด69บาทต่อตันนะครับ แต่ย้ำยังไม่ได้ครบทุกรายนะครับสำหรับคนที่ตัดอ้อยสดส่งขายโรงงานน้ำตาลไปแล้ว ยังไม่ได้ครบทุกรายนะครับ คลิปนี้จะเล่าให้ฟังว่าคนที่ได้รับการโอนเงินแล้ววันนี้สามารถเอาบัญชีธนาคารไปถอนเงินมาใช้ได้แล้วนั้น เป็นใคร และต้องทำอะไรผ่านมาแล้วบ้างจึงได้เงินวันนี้นะครับ ส่วน คนที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินวันนี้ จะต้องทำอย่างไร และจะได้เงินวันไหน ต้องดูฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ ท่านจะได้เข้าใจอย่างถูกต้อง และไปทำให้มันได้เงินในรอบต่อไปครับเขาจะโอนรอบต่อไปมันมีโอนหลายรอบนะครับ โอนรอบแรกวันนี้โอนไปแล้วใครได้บ้าง และใครจะได้รอบต่อไปต้องทำยังไงดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ ก่อนอื่นทำความเข้าใจให้ถูกต้องก่อนว่า คนมีคุณสมบัติได้เงินค่าตัดอ้อยสด69บาทต่อตันนี้ จะต้อง1ขึ้นทะเบียนปลูกอ้อยกับสอนหรือกระทรวงอุตสาหกรรมแล้ว ก็คือข้อ1ง่ายๆ ก็คือมีบัตรขาวนั่นแหละครับ2ตัดอ้อยสดขายส่งโรงงานน้ำตาลไปแล้วนะครับ3ชื่อบัญชีธกสอาจจะเป็นเล่มแดงก็ได้ หรือบัญชีธกสเล่มเขียวก็ได้ บัญชียังเดินสะพัดอยู่นะครับ มีบัญชีธกสนะครับ และชื่อบัญชีและชื่อผู้เปิดบัญชีธนาคารธกสชื่อนามสกุลต้องตรงกับชื่อนามสกุลในบัตรขาว ต้องตรงกับชื่อนามสกุลกับผู้แจ้งขายอ้อยเข้าโรงงานน้ำตาล ชื่อต้องตรงกันนะครับ นี่ คุณสมบัติมีแบบนี้มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าตัดอ้อยสด69บาทต่อตันนะครับ มีคุณสมบัติอย่างเดียวแล้วได้เงินไหมไม่ครับ ต้องทำ3ข้อก่อน ทำยังไง1สมัครและยืนยันตัวตนเข้าใช้งานแอปทางรัฐได้สำเร็จนะครับใครยืนยันตัวตนไม่สำเร็จต้องไปยืนยันตัวตนที่ไปรษณีย์เซเว่นอะไรประมาณนี้นะครับ ดูรายละเอียด เคยมีเพื่อนของเราเนี่ย โพสต์ทาง Facebook ให้ดูแล้วนะมันมีอยู่ 4-5 แห่งนี่แหละ ถ้าใครสแกนไปหน้าแล้วมันไม่ผ่านเนี่ย มีบิ๊กซีโลตัสเซเว่นไปรษณีย์สะดวกที่สุดนะ ทำสมัครและยืนยันตัวตนให้ใช้งานแอปทางรัฐได้สำเร็จนะครับ อันที่1 3ข้อที่ต้องทำนะครับ สำหรับผู้มีคุณสมบัติรับเงินเนี่ยต้องทำ3ข้อนี้ก่อน จึงจะมีสิทธิ์ได้รับการโอนเงินเข้าธกสนะครับ2นำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่โรงงานน้ำตาลที่เราขายอ้อยนั่นแหละ อันนี้เขาปิดระบบไปแล้วเมื่อวานนี้เขาเปิดให้ทำถึงเมื่อวานนี้ ส่วนวันต่อๆไปจะทำวันไหน ใครจะทำข้อ2นี้ก็จะต้องสอบถามโรงงานน้ำตาลที่ท่านขายอ้อยนะครับ ข้อ2นะครับเอาบัตรประชาชนไปเสียบเข้าที่เครื่องอ่านบัตรที่โรงงานน้ำตาลนะครับ ข้อ3สมัครสมาชิกระบบทะเบียนลูกค้ากระทรวงอุตสาหกรรม นะ i-Industry ซึ่งถ้าใครยังไม่ทำทั้ง3ข้อนี้จะยังไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ทำก็ทำได้ โดยข้อ1ทำได้ด้วยตนเองนะ ข้อ3ทำได้ด้วยตนเองเราจะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้สำหรับคนดูคลิปนี้ทาง YouTube สำหรับคนดูคลิปนี้ทาง Facebook เราจะแนบลิงก์ข้อ3สำหรับทำข้อ3นี่ไว้ที่ชื่อโพสต์นะครับ ส่วนข้อ2ติดต่อโรงน้ำตาลว่าโรงงานน้ำตาลเขาจะเปิดระบบ ให้ไปเสียบบัตรประชาชน ยืนยันตัวตนเมื่อไหร่ที่ลงน้ำตานะครับเอาทำครบ3ข้อนี้ได้เงินโอนเข้าธกสหรือยังยังครับแต่มีสิทธิ์เฉยๆถ้าทำครบ3ข้อได้สมบูรณ์แบบแล้ว มีสิทธิ์ได้รับการโอนเงินเข้าธกส แต่เงินยังไม่เข้าบัญชีครับต้องทำต่อในแอปทางรัฐต่อนะครับโดย เล่าให้ฟังว่าคนที่ได้รับการโอนเงินเข้าธกสไปแล้ววันนี้31กรกฎาคม68เพราะเขาทำ3ข้อนั้นเสร็จไปแล้วและเขากดเข้าทำรายการในแอปทางรัฐ ไม่เกิน 20:30 น. 30 กรกฎาคมก็คือเมื่อคืนนี้ ใครทำ3ข้อครบไปแล้วและกดเข้าทำรายการในแอปทางรัฐไม่ช้ากว่า 2 ทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาคืนวันที่30กรกฎาคมนี่คือกลุ่มที่ได้รับเงิน31กรกฎาคมโอนเข้าธกสไปแล้ว โดยคนที่ทำไม่เกินไม่ช้ากว่า 20:30 น.เมื่อคืนนี้ก็คือ1เปิดเข้าใช้งาน กระเป๋าเงินของท่านในแอปทางรัฐนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเปิดแอปทางรัฐขึ้นมาแล้วเช็คสิทธิ์ว่ามีสิทธิ์ถ้ามันขึ้นว่าเรามีสิทธิ์ได้รับเงินค่าตัดอ้อยสดมันจะบอกเลขที่สัญญาบอกว่าเราได้กี่บาทด้วยนะครับ เราก็ กดเปิดใช้งานกระเป๋าของท่านในแอปทางรัฐนะครับ พอกดเปิดใช้งานกระเป๋าของท่านนี่พอกดเปิดใช้งานกระเป๋าแอปทางรัฐปุ๊บนี่มันจะสแกนใบหน้าทำขั้นตอนจนเปิดกระเป๋า เงินของท่านสำเร็จนะครับเปิดกระเป๋ารับเงินสำเร็จนั่นแหละในแอปทางรัฐนะมีการสแกนใบหน้าด้วยจนสำเร็จเสร็จแล้วพอสำเร็จให้กดทำรายการโอนเงินเข้าบัญชีธกส ทำในแอปทางรัฐนะครับ พอกดเข้า โอนเงินเข้าบัญชีธกสในแอปทางรัฐเสร็จระบบจะแจ้งขึ้นว่ารอดำเนินการ 1-4 วัน นะ จะมีตัวหนังสือข้อความตอบ อยู่แต่ว่าเราเอาสั้นๆว่ารอดำเนินการ 1-4 วัน ก็เป็นว่าทำเสร็จในวันที่30กรกฎาคม68ไม่เกิน 2 ทุ่มครึ่งพอวันที่31กรกฎาคมเปิดเข้าระบบแอปทางรัฐไปกดดูสถานะที่เราทำไว้ ถ้าสถานะขึ้นว่าอนุมัติ31กรกฎาคม68ก็คือเขาโอนแล้ว31กรกฎาคม68นี่ก็คือเงินกลุ่มที่เงินเข้าธกสแล้ววันนี้นะครับไปถอนได้นะครับ แต่ถ้ากดใครที่กดเข้าไปดูสถานะมันยังบอกว่ารอดำเนินการ 1-4 วันอยู่ยังไม่มีคำว่าอนุมัติวันที่30กรกฎาคม68ก็ต้องหมั่นกดเข้าตรวจ สถานะอยู่เรื่อยๆถ้ากดเข้าตรวจสถานะวันใดมันขึ้นสถานะอนุมัติแล้วบอกวันที่อนุมัติก็คือวันนั้นได้รับการโอนเงินนะครับ อ้าวมันจะมีทั้งคนได้แล้ววันนี้30กรกฎาคมและยังไม่ได้นะครับในกลุ่มที่ทำ3ข้อเสร็จแล้ว และกดเข้ารับสิทธิ์ไม่ช้ากว่า 20:30 น. 30 กรกฎาคม68ที่ทำไปแล้วนะครับมีทั้งได้และวันนี้ และรออนุมัตินะครับ ถ้าใครอนุมัติวันไหนก็จะได้เงินวันนั้นต่อไปนะครับนี่กลุ่มนี้นะครับ ต่อไปครับพูดถึงเรื่องผู้ที่ยังไม่ได้เงินโอนวันนี้ต้องทำอย่างไรและจะทำและจะได้เงินวันไหนนะ คนที่ไม่ได้รับการโอนเงินวันนี้มันมี2กลุ่ม คือกลุ่มที่ทำ3ข้อเสร็จแล้วยังไม่ได้รับการโอนวันนี้นะก็มี หรือกลุ่มที่ยังไม่ได้รับ ยังไม่ทำให้ครบ3ข้อ ก็มีเราจะพูดทั้ง2กลุ่มนะครับ โดยกลุ่มที่ทำครบ3ข้อแล้ว แต่ยังไม่ได้กดรับสิทธิ์ในแอปทางรัฐก็ให้ดำเนินการดังนี้นะครับใครที่ทำครบ3ข้อไปเรียบร้อยแล้วนี่ให้กดเข้าทำรายการเปิดแอปทางรัฐขึ้นมาสามารถเปิดแอปทางรัฐไปทำรายการนี้ได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงไม่เกิน30กันยายน68นะครับโดย1กดเข้าแอปทางรัฐเช็คสิทธิ์ว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ถ้ายังไม่ได้รับสิทธิ์ รอกดวันใหม่นะถ้าใครกดขึ้นมาแล้วเห็นสิทธิ์ว่าตัวเองได้รับสิทธิ์มันบอกเลขที่สัญญาบอกว่าได้เงินกี่บาทด้วยในนั้นล่ะก็ทำข้อ2ถึงข้อ5ต่อโดยการ ข้อ2ก็เปิดใช้งานกระเป๋าของท่านในแอปทางรัฐ พอเปิดใช้งานกับนี่พอเปิดเข้างานพอกดเปิดใช้งานกระเป๋าของท่านเนี่ยในแอปทางรัฐเนี่ยมันจะให้สแกนใบหน้าพอทำจนเสร็จสิ้นตามขั้นตอนต่อไปให้กด โอนเงินเข้าบัญชีธกส.ทำในแอปทางรัฐนะครับพอโอนทำตามขั้นตอนกดโอนเงินเข้าบัญชีธกส.เสร็จระบบจะแจ้งว่ารอดำเนินการ 1-4 วันก็เป็นว่าเสร็จนะครับและวันต่อๆไปให้มันเข้ากดในแอปทางรัฐเพื่อตรวจสถานะ ถ้าวันใดวันหนึ่ง ตรวจสถานะแล้วสถานะมันขึ้นอนุมัติมันขึ้นอนุมัติวันไหนแสดงว่าเงินเข้าธกส.วันนั้นก็ไปถอนได้นะครับ อันนี้คือกลุ่มที่ทำ3ข้อแล้วแต่ยังไม่กดรับสิทธิ์ในแอปทางรัฐก็จึงไม่ได้เงินวันนี้30กรกฎาคมส่วนจะได้เงินวันไหนก็ทำตามที่บอกเมื่อกี้ก็จะทราบมันจะขึ้นในแอปทางรัฐเองวันที่เราได้เงินนะครับ ต่อไปครับ ผู้ที่ยังไม่ทำ3ข้อ ไม่ทำอะไร3ข้อเนี่ยคือยังไม่ได้สมัครเข้าใช้งานแอปทางรัฐยังไม่ได้ไปนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่โรงงานน้ำตาลยังไม่ได้สมัคร ทะเบียนลูกค้าอุตสาหกรรม ก็ให้รีบทำครับ ทำอะไรได้ก่อน สมัครยืนยันตัวตนเข้าใช้งานแอปทางรัฐนะครับอันที่1อันที่2สมัครสมาชิกระบบทะเบียนลูกค้ากระทรวงอุตสาหกรรมทำได้เองเลยนะครับโดย ยืนยันตัวตนก็ดาวน์โหลดติดตั้งแอปทางรัฐยืนยันตัวตนไปถ้ายืนยันตัวตนไม่สำเร็จก็ไปไปรษณีย์นะประมาณนี้นะ แล้วมาทำต่อที่บ้านให้มันสแกนใบหน้าสำเร็จยืนยันตัวตนเข้าใช้งานแอปทางรัฐให้สำเร็จใครยังไม่ทำรีบทำ ข้อ3ผ่านไปข้อ3ก่อนเดี๋ยวข้อ2ค่อยพูดทีหลังข้อ3ไปทำที่เว็บไซต์ สมัครสมาชิกระบบทะเบียนลูกค้ากระทรวงอุตสาหกรรม ใคร ทำที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ใครดูคลิปนี้ทาง YouTube กดที่ลิงก์ที่โพสต์ Facebook ใครดูทาง Facebook นะครับทำ2ข้อนี้เสร็จก่อนส่วนข้อ3นำบัตรประจำตัวประชาชนไปยืนยันที่โรงงานน้ำตาลเนี่ยต้องถามโรงงานน้ำตาลก่อนว่าเขาเปิดให้ไปทำเมื่อไหร่นะ เพราะทราบว่าเขาปิดเมื่อวานนี้ตัวนี้อ้าว รีบทำ3ข้อนี้ให้เสร็จ ใครที่ยังไม่ทำ พอทำ3ข้อนี้ให้เสร็จเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ต่อไป เข้าทำรายการในแอปทางรัฐโดยสามารถเข้าทำรายการในแอปทางรัฐได้ ไม่ช้ากว่า30กันยายนทำวันไหนก็ได้ทำไวได้เงินไวทำช้าได้เงินช้านะครับโดยใครที่ทำ3ข้อเมื่อกี้เสร็จแล้วก็กดเข้าแอปทางรัฐเช็คสิทธิ์นะ ถ้าเช็คสิทธิ์แล้วปรากฏว่ามีสิทธิ์มันขึ้นว่าเรามีสิทธิ์และบอกจำนวนเงินที่จะได้รับด้วยนั่น ก็ทำข้อ2ตั้งแต่ข้อ5ต่อไปในแอปทางรัฐโดย เปิดใช้งานกระเป๋าเงินของท่านก็มีการสแกนใบหน้าเสร็จจนเปิดใช้งานกระเป๋าเงินของท่านในแอปทางรัฐเสร็จนะครับต่อไปกดเข้าโอนเข้าบัญชีธกส.ก็ทำในแอปทางรัฐ พอทำโอนเข้าบัญชีธกส.เสร็จระบบจะแจ้งว่ารอดำเนินการ 1-4 วัน จากนั้นก็พักไว้ปิดแอปต่อไปวันต่อไปมันเข้าตรวจสถานะ ถ้าสถานะขึ้นว่าอนุมัติวันไหนก็แสดงว่าเขาโอนเงินเข้าธกส.ให้ท่านวันนั้นนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่นำมาบอกพี่น้องชาวไร่อ้อยที่กำลังรอเงิน69บาทต่อตันอยู่สิ่งที่ควรศึกษาเพิ่มเติมก็คือ 1 วิธีดาวน์โหลดติดตั้งแอปทางรัฐนะครับ 2 วิธีการ เปิดใช้งานกระเป๋าของท่านนะครับ 3 วิธีการกดโอนเงินเข้าธกส.ที่ทำในแอปทางรัฐอันนั้นต้องศึกษาเพิ่มเติมนะเราจะทำคลิปให้ดูในคลิปต่อๆไปนะครับส่วนใครที่ใช้ Facebook สามารถดูได้ทาง Facebook นะครับเขามีเพื่อนของเรานี่แชร์กันมาให้ดูอยู่วิธีทำ นะครับดูไปก่อนนะครับศึกษาแล้วก็ทำเพื่อจะได้เงินไวๆนะครับใครทำช้าใครยังไม่ทำก็รอไปเรื่อยๆนะครับใครทำไวก็ได้ไวนะซึ่งการโอนเงินรอบต่อไปมันจะสามารถตรวจดูได้ในแอปทางรัฐนะครับเมื่อเราทำ3ข้อเสร็จแล้วกดเข้าทำรายการเปิดกระเป๋าในแอปทางรัฐและกดโอนเงินเข้าธกส.เสร็จแล้วก็มันตรวจสถานะนั่นแหละวันโอนเงินรอบต่อไปมันจะโชว์อยู่ในแอปทางรัฐนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนทุกท่านนะครับช่วยกันแชร์ออกไปให้เพื่อนพี่น้องปลูกอ้อยของเราได้ดูได้ฟังกันนะครับในคนที่ยังไม่ได้เงินเขาจะรู้แนวทางวิธีทำครับลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปจนจบครับสวัสดีครับ
หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว